ใครหนอดีซึ้งให้ข้าเจ้า
สวัสดีครับ พบกันช่วงบ่ายนะครับ วันนี้เราให้พามาชมกล้วยไม้นะฮะ เอื้องสามสีครับ ที่บ้านกำลังบาน สวยงามมากครับ ปกติเอื้องสามสี เขาจะมีสามสีตรงข้างในเป็นสีเหลือง ตรงกลีบ ตรงปลายจะสีม่วงครับ แต่นี่คงเนื่องจากอากาศร้อน หรือบานในช่วง ที่ร้อนนะพอมาปลูกที่ ที่ราบนะฮะ สีม่วงตรงกลีบก็จะหายไป ดูครับ
ร้ายดังเขาว่า เสียแรงคอยท่าข้าเจ้าฮักจริงยิ่งกว่าจินดา อ้ายเอ๋ยบ่หอนเยือนฮักข้าเจ้า
ตรงปลายฮะกลีบสีม่วงหายไปฮะเหลือแต่สีขาว ข้างในก็เป็นสี เหลืองกำมะหยี่ นี่บานได้สามสี่วันนะฮะ ก็ทน เป็นเอื้องที่บานแล้วทน
อ้ายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วน้อง
ที่ว่าเอื้องสามสีปกติตรง กลีบใบจะเป็นสีม่วงแบบนี้ครับ
สิ้นฮัก ข้าเจ้าบ่เยือนเห็นหน้า
ครับ กลีบสีม่วง
บ่ได้
แต่ช่อนี้ ผมนำมาปลูก ที่บ้านนะครับซึ่งอากาศ ที่ราบนะฮะ กลีบสีม่วงก็จะหายไป ก็เหลือแต่สีขาว กับข้างใน กลีบสีเหลือง ก็สวยอีกแบบหนึ่งฮะ ช่อใหญ่ครับ ยาว ฟุตกว่า
ลืมซึ้ง ยังวอนสาวซึ้งสวงใน เสียงซึ้งแววมาครั้งใดให้ข้าเจ้า หลั่งน้ำตา อ้ายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วน้อ
ครับแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ